สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันนี้มี Toyota Altis 1 คันนะครับ เข้ามาใช้บริการแต่เช้าเลยนะครับ อากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ วันนี้ 17 องศาช่วงเช้าๆนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ 12 องศานะครับ หนาวเย็นเยือกเลยนะฮะ อากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆอากาศดีมากนะครับณขณะนี้ 17 องศานะครับ ช่วงเช้าๆมี Toyota Altis มา 1 คันนะครับ Toyota Altis 2005 นะครับราวแหลกรั่วนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ถอดราวแหลก Toyota Altis 2005 นะครับ ตัวนี้ยังเป็นน้ำมันอยู่นะฮะไม่ใช่ยังไม่เป็น ไฟฟ้านะฮะ ตัวแรกยังเป็นน้ำมันอยู่ น้ำมันรั่วซึม ไม่ได้ซึมนะครับ แตกเลยนะครับ ไม่ได้ซึมนะครับรั่วแตกเลยนะ ใส่น้ำมันเข้าไปไหลโจกเลยนะ รู้สึกจะมี ปั๊ม power ก็ซึมนะครับ ปั๊ม power ซึมแล้วก็ สายย้ำนะฮะสายย้ำ power รั่วนะครับ เดี๋ยวมาถอดดูกันอีกทีหนึ่งว่า จะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ลูกค้าแจ้งเข้ามาก็คือมีน้ำมัน power รั่วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดู Toyota Altis 2005 กันนะครับราวแหลกรั่วนะครับ มีราวแหลกรั่วแล้วก็สายย้ำ power แตกนะครับ ปั๊ม power ก็รั่วนิดนึงนะครับ รู้สึกจะรั่วโอลิงนะครับ คอหน้าไม่น่าจะรั่วนะครับ ดูคร่าวๆที่แน่ๆก็คือราวแหลกรั่วนะครับน้ำมันไหลออกมา แล้วก็มีสายย้ำ สายบนนี่นะ แตกนะครับ ตรงกันพอดีเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดนะครับ Toyota Altis 2005 นะครับ ถอดล้อถอดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดแพเรียบร้อย เดี๋ยวยกแพลงมาเลยนะฮะ ล็อกพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาดูการถอดแพหน้านะครับ ถอดแพหน้ายกราวแหลกลงมาซ่อมนะครับ กำลังถอดแพหน้านะครับ Toyota Altis ตัวนี้เป็นน้ำมัน ถอดใช้เครื่องยกจะง่ายนะครับน้ำหนัก ใช้ถอดคนเดียวก็ได้นะ แพหน้าถอดราวแร็ค Toyota Altis นะ ง่ายที่สุด นะครับถ้าตัวราวแร็คมันติดแพหน้าอยู่นะ ง่ายที่สุดคือยกแพลงมาเลยนะ ถอดคลายแพลงมานะฮะแล้วก็ หันสายน้ำมันออกนะ สายน้ำมันปล่อยน้ำมันออกให้หมดนะ ส่วนใหญ่รถรุ่นใหม่ๆนะฮะจะ ราวแร็คจะติดตรงแพนะ ติดตรงที่แพล่างเนี่ยแพหน้านี่นะ มันก็จะถอดง่ายนะ แต่ถ้ารถรุ่นเก่าส่วนใหญ่จะติดที่ตัวถังนะ ติดด้านในตัวถังจะถอดยากนะ มันหาช่องเข้าไม่ได้แล้วถอดแพก็ไม่ได้นะ ถอดลงมาแล้วนะครับ แพหน้านะครับ โอ้โหของเล่นเลยของเล่นเลย ของเล่นเลยครับของเล่นเลยบัตร มีเครื่องยกในของเล่นเล่นมาครับ ถอดผู้เดียวสบายเล่นมา นี่นะครับตรงนี้รั่วนะ ราวแร็คฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวานี่ก็รั่วตรงนี้นะ ถอดข้างนี้รถง่ายดี ย้ำหนังก็ยกมาใส่เลย
ก็ได้ที่แผ่นครับข้างล่าง
ขยับได้ปะขยับออกมานี่มันสีเดียงซะตลกซะ เอาแฟนเอาลงซะเอาง่ายดีเอา
ยังได้อยู่
อ๋อ ปัจจุบันนั่นก้อนสีใส่กับล่างมันดีๆใช่ไหมนะ ถอดลงมาแล้ว แพหน้าแพหน้านะครับ ทีนี้ก็เป็นการถอดราวแร็คออกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูต่อนะครับ ถอดยังไงบ้างนะครับ
เอาน็อตถอดไหม
น้ำมันรุดเข้าไปตัวไหนดี ลื้อแล้วนะครับกระจายแล้วนะ แพหน้า ราวแหลกนะครับ ราวแหลกถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนไม้เลยกันเลยเจ้า เอาตัวไม้เลยจ้ะ
เรียนไม่ได้อยู่แต่ว่ามันอยู่ข้างในไหม
อย่างมันดังดิ
แม่น
เก่งแหลกเก่งแหลกกันดิ แท่นเครื่องก็แตกนะครับแท่นเครื่องตัวหลังนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนแท่นเครื่องด้วยเลยนะฮะ มีซ่อมราวแหลกกับเปลี่ยนแท่นเครื่องนะ โอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้มาสรุปกันนะครับ สรุปแล้วนะครับสาย น้ำมัน power สายย้ำตัวนี้นะ ทีแรกคิดว่ามันรั่ว จริงๆไม่ใช่นะ ไอ้น้ำมัน จากราวแหลก พุ่งขึ้นมาใส่ตัวนี้นะ พุ่งขึ้นมาใส่ตัวนี้ แล้วทำให้มันน้ำมันมันหยดลงมานะหยดลงมาจาก ไอ้ที่มันพุ่งขึ้นมาใส่นะ สรุปแล้วสายย้ำ ไม่ได้รั่วนะ ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนเป็นแท่นเครื่องตัวหลังแทนนะ ถอดราวแหลกซ่อมนะครับ เอาติด 2005 จริงๆเอาติด 2005 กับ โตโยต้าวิท จะคล้ายๆกันนะที่แรกผมนึกว่าใส่กันได้ แต่พอดูแล้วไม่ได้นะคนละตัว หูยึดไม่เหมือนกันนะครับ หูยึดตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ กับโตโยต้าวิท ใส่กันไม่ได้ สรุปแล้วถอดซ่อมนะครับ นี่นะ อัดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห มีรอย แต่ต้องขัดปัดเงาอีกทีหนึ่งนะปัดเงาเงียบ ปัดให้เงาแวบเลยนะครับ มันเป็นแหวนทางไหนด้วยไม่ได้ตกแห้งนะ ถ่ายไม่ทันนะครับตอนยกขึ้น ตอนนี้กำลังประกอบขึ้นอยู่ วันนี้ช้าหน่อยใจเย็นเพราะว่ารถไม่เยอะ รถไม่เยอะคนที่จะเร็ว ใจเย็นนะครับวันนี้ใจเย็น มาประมาณ 11 โมง เสร็จเอาประมาณ 4 โมงเย็น ชุดแพหน้ายกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมเรียบร้อย สายพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว สายรัด ป้องกันเอาไว้นะครับ ปั๊มก็เหมือนกันตัวปั๊มนี่ก็เปลี่ยนสายรัดหมดแล้วนะครับ ป้องกันเอาไว้ป้องกันเอาไว้ ป้องกันเอาไว้ คงเอกไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน ยกแพขึ้นก็ยิงน็อตประมาณ6ตัว เดี๋ยวนะไม่ใช่6ตัว ยกแพขึ้นแล้วยก แพเดี๋ยวนะ ยกแพหน้าขึ้นยิงน็อตประมาณ1 2 3 4 5 6 7กับแท่นเครื่อง 7 8 9 10 10กับแท่นเครื่อง 11 12 13 14 15 16ประมาณ20ตัวนะครับ ยิงน็อตประมาณ20กว่าตัวนะครับ เพราะมันต้องยิงลูกหมากกันโครงประกอบไปด้วยนะครับ ตอนนี้เกือบจะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวใส่แพเสร็จก็ใส่พวงมาลัยนะครับใส่แกนพวงมาลัยเสร็จแล้วก็ ยกลงมาตั้งล้อนะครับ เอาลงมาตั้งล้อตั้งพวงมาลัยตั้งศูนย์ก็จบเรียบร้อยนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จแล้ว ตอนนี้ ยึดแพหมดแล้วนะครับยึดแพหน้าหมดแล้ว ยึดแพหน้าก็จะมีตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ ก็น็อตบูทนะครับ น็อตแท่นเครื่อง ไอ้น็อตคานหน้านะครับน็อตคานหน้าเสร็จแล้วมาบอสน็อตแท่นเครื่อง ยิงแท่นเครื่อง แล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลง ขันลูกหมากกันโคลงใส่ นี่นะครับ ใส่กันชักนี่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยได้เลยใส่ล้อได้เลยนะครับทีนี้วันนี้มันมีงานมาแทรกนะครับ พอดีมีงานส่งมาแทรก ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ ลูกหมาก ประกอบชุดนะครับ ลูกค้าสั่งมาก็ จัดแล้วก็แพ็คถุงใส่กล่อง ส่งขนส่งนะครับ เดี๋ยวมีส่งขนส่งต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ลูกหมากประกอบชุดวันนี้มีสั่งมามีพี่เกม2พี่เกม3ชุด ฟอนเทีย2ชุดนะครับ ส่งขนส่งไปนะครับไม่ไกลส่งอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับส่ง เดี๋ยวคนส่งแวะมารับพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่แหละครับงานที่ทำส่ง วันนี้มีงานแทรกเข้ามาช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ส่วนนี้งานทดสอบ ส่วนอันนี้งานทดสอบนะครับ จะทำรั้วตาข่ายนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่ ซื้อของมาเผื่อแล้วนะครับโน่น อยู่ข้างรั้วนะครับ กองไว้โน่นแล้วจะทำรั้วตาข่ายนะ ว่างๆก็ขึ้นทำไม่รีบร้อนนะครับทำรั้วตาข่าย สำหรับล้อมรอบบ้านนะครับ โอเค ส่วนอาร์ติคันนี้ก็ประกอบมาใส่ล้อข้างหนึ่งแล้วนะครับ ใส่ล้อข้างหนึ่งแล้ว ส่วนข้างซ้ายกำลังจะใส่ล้อนะครับเดี๋ยวลงมาวัดตั้งศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่ล้อแล้วนะครับ Toyota Altis 2005 นะครับ ซ่อมราวแหลกพวงมาลัย ราวแหลกพวงมาลัยรั่วรุ่นนี้เป็นน้ำมันอยู่นะครับ ใส่ล้อใส่แพหน้าแพใส่ราวแหลกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ มาใส่ ยอยพวงมาลัยนะครับ ใส่ยอยพวงมาลัย พวงมาลัยต้องล็อกไว้ให้ตรงนะครับก่อนที่เราจะถอดราวแหลกข้างล่าง พอเวลาเราใส่ยอยเสร็จแล้วค่อยมาถอดล็อกมันนะครับ วิธีง่ายคือใส่หนังยางนะเอาหนังยางดึงไว้นะครับ เอาหนังยางดึงไว้ การเคลื่อนนะครับเดี๋ยวสายแพรมันจะขาดนะเพราะว่ารถรุ่นใหม่จะมีสายแพร อยู่คอพวงมาลัยนะครับ ถ้าเราหมุนเกินรอบเดี๋ยวมันขาดนะครับ ต้องล็อกพวงมาลัยไว้ ก่อนที่เราจะถอดราวแหลกนะครับ โอเคตอนนี้กำลังใส่อยู่ นะครับ